สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมมาจะมาทำการอัปเดตเจ็ดท่าพื้นฐานของผมไว้คุณผู้ชมครับรวมถึงด้าน fakie ของเจ็ดท่าพื้นฐานนั้นด้วยนะฮะสาเหตุที่ทำคลิปนี้อ่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆหลายๆคนอ่ะได้ดูการพัฒนาของตัวของผมเองนะครับคุณผู้ชมก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะฮะแนะนำให้ไปดูเจ็ดท่าพื้นฐานอันเก่าของผมก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ก็ลองกลับไปดูนั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เห็นการพัฒนาของตัวผมเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเตะได้นะฮะแต่ว่ามีอยู่ท่าหนึ่งที่ยังไม่ได้ฝึกเลยนั่นก็คือ heel flip นะครับเพื่อนๆครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะเตะ heel flip ลงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่ง kickflip ได้เร็วๆนี้เอง <laughs> เวลาผมฝึกกับผมจะค่อยๆฝึกทีละท่าไล่ๆไล่ๆมาเรื่อยๆเพื่อให้มันแน่นให้มัน smooth นะฮะผมจะถ่ายแบบว่าตัดต่อนะผมจะไม่ได้แบบว่า take เดียวนะเว้ยถ้า take เดียวลงทั้งเจ็ดท่านี่ก็คือไอ้ถามึงไม่ใช่คนแล้วนะครับโหดจัดนะครับเพื่อนๆผมจะเป็นตัดต่อละกันแล้วก็ถ้าให้ชัวร์ให้สวยเนี่ยผมจะทำการเตะท่าอย่างละสองรอบก็จะเป็น ollie ollie fakie ollie fakie ollie pop shove pop shove อะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อเป็นการ confirm การันตีว่าผมสามารถเตะมันได้นะครับเพื่อนๆอ่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะฮะก็เดี๋ยวขอมาอธิบายในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองก่อนละกันแต่ละท่าว่าตัวเองอ่ะมั่นใจประมาณไหนนะครับเพื่อนๆครับ ollie ผมเตะได้อันนี้การันตีแน่นอนชัวร์นะฮะ fakie ollie เตะได้ pop shove it เตะได้ชัวร์ fakie pop เตะได้ front pop อ่ะ front pop ครับเพื่อนๆ front pop เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแต่วันนั้นอ่ะดูคลิปฝรั่งเว้ยแล้วอยู่ดีๆก็นึกอยากจะมาเตะแล้วก็เตะลงเฉยเลยซึ่งวันนั้นก็เตะลงไป สามสี่ รอบเลยครับเพื่อนๆผมก็เลยแบบเฮ้ย ลงได้ไงวะก็เลยมั่นใจพอสมควรนะฮะแต่ไม่ได้มั่นใจมากนะครับผมแล้วก็ fakie front pop เตะได้ frontside เตะได้ fakie front เตะได้ backside ครับเพื่อนๆครับถ้าใครได้ติดตาม IG ผมนะก็น่าจะรู้นะว่าผมมันเป็นคนที่เตะ backside ไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่าด้วยความที่ค่อยๆฝึกทุกวันฝึกทุกวันครับเพื่อนๆมันก็อยู่ดีมันก็ลงนะฮะลงลงแบบงงๆไว้ทุกคนครับถามว่ามั่นใจไหม front pop มั่นใจกว่า backside ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เออแต่วันนี้ก็จะมาเอาให้มันลงนะฮะแล้วก็ half cab เตะได้ kickflip เตะได้ fakie kickflip เตะได้ heelflip กับ fakie heel ไม่ได้ฝึกเลยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าผมจะเตะลงหรือเปล่านะครับผมโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวไปดูเจ็ดท่าพื้นฐานของถาจอห์นสันกันดีกว่าครับไป ว้าว เฮ้ย สัตว์ กำ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอย้ายมาเตะในร่มนะครับเพราะว่าเตะข้างนอกไม่ไหวเลยแดดแม่งร้อนมากผมจะเป็นลมนะครับทุกคนเดี๋ยวขอขยับมาเป็นในร่มนะฮะ โอเคครับทุกคน ก็ โอ้ยเฮียไม่มีแรงพูดเลย เหนื่อยก็เป็นไงกันบ้างครับกับเจ็ดท่าพื้นฐานของผมนะฮะทั้งด้านปกติแล้วก็ด้าน fakie นะครับเพื่อนๆก็คุณผู้ชมมาสังเกตได้เลยนะครับว่าบางท่าที่ผมแบบเล่นบ่อยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสวยแต่ท่าไหนที่ผมแบบไม่ค่อยได้ฝึกเลยเช่นพวก backside front pop อย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันก็ยังลงแบบไม่มั่นใจมากนะฮะโดยเฉพาะ backside backside นี่เป็นท่าปราบเซียนของผมเลยนะครับทุกคนมันเหมือนจะมานะเว้ยทุกคนมันเหมือนจะมานะใช่ปะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็คือถ่ายแบตหมดไปสองก้อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่สามารถเตะลงเลยผมก็เลยแบบว่าโอ้ยไว้ครั้งหน้าแล้วกัน เพราะว่าดูอากาศด้วยครับเพื่อนๆอันนี้คือตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆครับผมผมเล่นไม่ไหวนะครับหน้ามืดเอาจะเป็นลมนะครับเพื่อนๆครับเอาไว้ครั้งหน้ากันละกันและส่วนพวก kickflip ก็ก็ลงแต่ว่าก็ไม่ได้สวยมากนะฮะแต่ว่าก็โอเคอยู่ถือว่าลงนะครับเพื่อนๆแต่ว่า fakie kickflip อะก็คือลงแค่รอบเดียวตาม story IG เลยนะครับเพื่อนๆก็แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับผมมันก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยชัวร์จุดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆส่วน heelflip นั่นแหละตามสภาพเลยครับเพื่อนๆไม่มีทรงเลยนะฮะถ้าใครมีเทคนิคนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะถ้าท่าไหนที่ผมแบบเออพี่ถาโอเคมากเลยอะสอนได้ไหมอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกเอาละกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองอะเตะโอเคมากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆก็เลยยังไม่กล้าสอนนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่เห็นแล้วแบบเฮ้ยพี่ถาโอเคแล้วทำคลิปสอนหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนให้นะครับผมโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้มาอัปเดตให้ดูแล้วกันว่าเตะได้ประมาณไหนแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด ที เจ เอส และถ้าใครสนใจเกงสวยๆแบบนี้นะครับผมก็ต้องร้านนี้เลยส่ง .mt underscore official นะครับหรือว่าถ้าใครอยากเรียนสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตกับพวกเรานะครับผมก็สามารถกดลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลยทางเรามีครูผู้สอนโดยเฉพาะให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถาจอห์นสันขอลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ครั้งหน้าเนี่ยผมผมผมสาบานเลยว่าผมจะเตะทั้งเจ็ดท่าพื้นฐานให้ลงให้ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้าน fakie ด้วยเออขอเวลาไปซุ่มซ้อมก่อนอาจจะอีกสักสิบปี <laughs> นานไปโอเคเจอกันครับผมบ๊ายบาย